นครพนม คือประวัติโดยสังเขป การประปาหมู่บ้านนาหลวงได้จัดตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ระบบน้ำดื่มน้ำผิวดินแหล่งน้ำนี่ก็คืออ่างเก็บน้ำหนองเซา จำนวนสามร้อยเจ็ดสิบห้าไร่ ความจุ กักเก็บน้ำนี่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน แปดร้อยหกสิบสามลูกบาศก์เมตร จำนวนสมาชิกผู้ใช้น้ำทั้งหมด ในปัจจุบัน สองร้อยโอ้ยหกร้อยยี่สิบห้าครัวเรือน บ้านนาหลวงหมู่แปด สองร้อยสิบครัวเรือน บ้านนาหลวงหมู่ที่สิบสอง สองร้อยสิบสามครัวเรือน บ้านใหม่เสงอรุณหมู่ที่สิบเอ็ด สองร้อยสองครัวเรือน อัตราการเก็บค่าน้ำ ครัวเรือนทั่วไปหน่วยละสิบบาท วัดโรงเรียนหน่วยละแปดบาท การบริหารจัดการมีคณะกรรมการบริหารจำนวนสิบสองคน ดำรงตำแหน่ง คราวละสองปี และจะมีการเลือกตั้งใหม่ มีการประชุมทุกวันที่ห้าของทุกเดือน สวัสดิการให้สมาชิกในกลุ่มผู้ใช้น้ำประปาหนึ่งช่วยเหลือเงินฌาปนกิจศพสมาชิก ส่งเงินช่วยเหลือการกุศลในการทำนุ เอ่อทำบุญประจำปี ทั้งสามหมู่บ้าน แล้วก็แจกของชำร่วยให้สมาชิกทุกวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับ ครับก็คือ คณะกรรมการที่นี่กับผม กาใน ฐานะประธานเนาะ ก็จะได้ แนะนำคณะกรรมการ นะ ระเบียบวาระที่สองการแนะนำคณะกรรมการกับผมนายโพพิมพ์วงศ์ประธาน กับอดีตผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่สิบสองสามสมัยนะครับ สองนายเกศรพิมสารองประธาน สามท่านผู้ใหญ่อุดมวงศ์คำจันทร์เลขานุการ สี่นายระเบียบบุญนสาเฮรัญยิก ห้า อดีตท่านผู้ใหญ่ประกอบธีระวงศ์กรรมการ หกท่านกำนันไพวันต้นใหญ่กรรมการ เจ็ดนายคุณลุงประเสริฐบุรคำกรรมการ อันนี้อดีตไอ้สอบต แปดนายทังชนะพจน์กรรมการผู้ดูแล เก้านายเสมียนนนทวงศากรรมการผู้ดูแล สิบนายสมัยกินลาผู้จดมาตรน้ำหมู่เป็ดและเก็บ ค่ามาตรน้ำ สิบเอ็ดนางอรไทย จันทปันผู้จดมาตรน้ำหมู่ที่สิบเอ็ด สิบสองนางมาลิสาต้นใหญ่ผู้จดมาตรน้ำหมู่ที่สิบสอง อ่านี่คือคณะกรรมการ นะครับ
เดิงเดิงเดิง เกี่ยวกับ
เอาตรงนี้
เดิงนี่เอาเสียบมาเนี่ยก็ได้นี่ในรถเนี่ย มีปลั๊กเหลืออยู่อ้อมไปทาง
มุดเปิดมาเลย วัตถุประสงค์ของการศึกษาดูงาน